วิธีการจัดการรอยไหม้ของแสงแดดแบบง่ายๆหายไวทันใจภายใน 7 วันด้วยวิธีนี้ครับสรรพคุณของยาสีฟันและมะนาว สวัสดีครับ หลายๆ คนนะครับมีปัญหาทางด้านการออกแดดไป แล้วทิ้งริ้วรอยของรอยไหม้จากแสงแดดติดตัวมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณต้นคอ สาย ต้นแขน หรือบริเวณต้นขาของคุณก็จะมีปัญหาแบบนี้อยู่ร่ำไป วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับวิธีการจัดการแบบง่ายๆครับ เพียงแค่คุณใช้ยาสีฟันและมะนาวไปรู้จักกันครับ การทำมีดังต่อไปนี้ครับ ให้คุณบีบยาสีฟันออกมาพอประมาณครับ หลังจากนั้นก็นำมาทาบริเวณจุดที่มีริ้วรอยไหม้นะครับ แล้วก็พรมน้ำใส่เล็กน้อย พยายามนวดให้ยาสีฟันแตกตัวพอสมควร หลังจากนั้นใช้มะนาวครึ่งลูกครับที่หั่นไว้แล้วนำมาขัดถูตามบริเวณเหล่านั้นครับ ประมาณ 5 นาที แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นเช็ดออก เพียงเท่านี้ครับ ปัญหาเรื่องรอยไหม้ของผิวของคุณก็จะค่อยๆจางลงไป และถ้าหากคุณทำอย่างต่อเนื่องกัน ประมาณ 1 สัปดาห์ ผิวคุณก็จะกลับสู่สภาพปกติอย่างรวดเร็วครับ เป็นไงบ้างครับกับเคล็ดลับง่ายๆ ที่เรามาฝากกันในครั้งนี้ ถ้าหากคุณชอบคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิป กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ